สวัสดีครับพวกผมโต opto Channel นะฮะคลิปนี้นะฮะพิเศษอีกแล้วนะครับ จะมีตัวแมคโครรุ่น 1580 นะฮะ1580เวอร์ชัน4นะครับ ที่ทางลูกค้านะฮะมาฝากขายนะครับ เป็นสินค้ามือ2นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ นะฮะตัวนี้ทำอะไรมาบ้างนะฮะติดสติกเกอร์นะฮะเป็นสติกเกอร์ Cat 330D นะฮะตัวนี้แล้วก็บุ้งกี่นะครับ เปลี่ยนเป็น พ่นสีนะครับ เป็นบุ้งกี่ตัวใหม่นะครับของเวอร์ชัน4นะครับ แล้วก็ทำการพับแขนนะฮะ พับแขนจนสุดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ระบบการใช้งานนะฮะปกติ นะใช้งานได้แบบว่าเต็มที่เลยนะครับ พับแขนสุด นะฮะ ตักดินได้เหมือนจริงนะฮะสภาพก็ประมาณ 95% นะฮะตัวแท็กมันยังไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ นี่ฮะสินค้ามาฝากขายนะฮะท่านใดสนใจรีบติดต่อมาด่วนเลยนะครับ ระบบทำสโมกก็ปกตินะฮะ ทุกอย่างปกติหมดครับ ท่านใดสนใจรีบเลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยสวัสดีครับ